เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะเราพบกันสองทุ่ม โดยประมาณเอาธรรมะมาเล่าให้ฟังกันนะเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตตรงตามจริง หรือเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิของพวกเรากระต่ายจ้ากระต่ายจ๋าวันนี้วันพระต้องละนิวรณ์นะนะวันนี้ ใครได้ทำบุญไปเรียบร้อยแล้วเอ่ยในวันพระก็พิมพ์ห้ามารัวๆหน่อยแล้วกันนะเนาะทานศีลภาวนาทำไปอย่าให้ขาดโอสาธุอนุโมทนานี่แหละ นักศึกษา วิชาสัมมาทิฏฐิเรียนรู้ความเป็นไปของโลกและชีวิตตรงตามจริงแล้วก็นอกจากวันพระแล้ววันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนเนี่ยนะก็ซินเจียยุอีซินนี่หัวชัยกัน ก็โลกก็แบบเนี้ยหมุนเวียนเปลี่ยนไปเลยอยากจะยกเรื่องนี้กันขึ้นมาสักนิดหนึ่ง การเวียนการหมุนการเกิดของแต่ละสิ่งที่มันเป็นแบบนี้จริงๆมันเป็นวัฏจักรมันเป็นกลไก ที่ว่าแม้เราจะอยู่ใน ที่แบบนี้เนี่ยนะที่เขาเรียกว่าวัฏสงสารเนี่ย มันก็มีช่อง ที่ให้เราเองนั้นได้มองพิจารณากลไกความเป็นไปของกรรม วงจรตัวนี้เขาเรียกว่าไตรวัฏเนี่ยนะกิเลสกรรมวิบากหมุนอยู่แบบนี้ ทำให้ฤดูกงฤดูกาลมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอากาศแตกต่าง พื้นที่ที่คนอยู่แตกต่างทำให้คนแตกต่างทำให้ภาษามีสารพัดสารเพแล้วก็ทำให้คนไม่เข้าใจกัน เพื่อให้คนทำตามวงจรที่บอกไปเมื่อกี้กิเลสกรรมวิบากอันนี้ก็คือสิ่งที่มองโดยหลักการมันเป็นเช่นนี้แต่ ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่า ทุกๆคนที่จะเกิดความทุกข์หรือว่า เ, เกิด อะไรอะ ผลกระทบในทางที่ไม่ดีที่ มีการหมุนเวียนเปลี่ยนอย่างที่ว่ากันไปเมื่อกี้เนี่ยนะคนที่หลุดออกจากวงจรที่จะไปทำให้เกิดทุกข์มากๆเนี่ยคืออย่างไรก็ทุกข์แหละตราบใดเรายังอยู่ในวัฏสงสาร แต่ว่าถ้าบุญพอ เราก็จะหลุดออกจากตรงนี้ไป เราก็เลยอยากจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาให้พวกเรามองนะว่าไม่ว่าการมันจะเวียนเปลี่ยนไปยังไงทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับธรรม ที่เราเองได้เคยกระทำมานั่นแหละนับภพนับชาติไปทั่ววันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องของการ เฉลิมฉลองการหมุนเวียนเปลี่ยนเนี่ยนะมันมีตัวเหนียนเนี่ยแหละเข้ามาแล้วเขาก็จะไล่กันตัวเหนียนกลัวไฟกลัวอะไรอย่างเงี้ยสีแดงเขากลัวสีแดงตัวเหนียนเขาก็เลยนิยม ใส่ สีแดงกันในวันนี้เนี่ยนะในวันตรุษจีนแล้วก็จุดประทัดไล่ตัวเหนียนเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่เขาว่าปีหนึ่งมันก็จะโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งตาม ความเชื่อแล้วก็ไล่ไปเพื่อให้เกิดโชคลาภแล้วก็ช่วงเวลานี้จริงๆมันเป็นช่วงเปลี่ยนฤดู จากฤดูหนาวเข้าฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ถือว่าเป็น ฤดูกาลที่จะได้ร่ำรวยกันแล้วเนี่ยนะในคนจีนที่สมัยโบราณนับถือต่อมาเป็นแบบนี้เพราะว่า มันเป็นเรื่องของเกษตรกรรมในยุคโบราณที่ส่งต่อมาจนถึงวันนี้แต่ว่าประเพณีที่ดีงามที่ยังมีอยู่เนี่ยถึงวันปีใหม่วินหมุนเวียนเปลี่ยนแบบนี้ ก็ให้ ทำความสะอาดบ้าน นึกถึงคนที่มีคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ยนึกถึง พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรกันไปก็เผา อันนี้กันเนี่ยนะไหว้เจ้าผู้ที่ว่ามีคุณก็มองกันไปแบบนั้นเทพดลบันดาลให้ตัวเราเองมีสุขช่วงนี้ก็เลยถือว่าเป็นช่วงที่มีโชค ก็เลยอยากจะให้พวกเรามาใส่ใจตรงนี้แหละในเรื่องโชคของตัวเรานี่แหละชีวิตมันก็หมุนไป เนี่ยนะตามเสียงประทัดในวันนี้แหละให้รู้ว่ามันเป็นตรุษจีนน้อยลงเยอะแล้วล่ะในตอนนี้เพราะคนก็ไม่อยากจะ ส่วนหนึ่ง มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็ห่างๆนิดนึงแต่ก็กลางเก่ากลางใหม่ก็ยังทำกันอยู่ไม่น้อยเนี่ยนะเสียงที่ดังขึ้นมาเนี่ยให้เราได้รู้ว่าในมุมมองของคนจีนพี่เป็นลูกครึ่งจีน ประทัดดังขึ้นมาเมื่อไหร่ เป็นเสียงแห่งความหวังอะนะอย่างที่ว่าไล่มาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นแหละ กำลังจะเพาะปลูก ใบไม้ผลิ เดี๋ยวก็จะได้มีเงินมีทองอะไรขึ้นมาในแบบโบราณแต่ว่ารู้ช่วงหลังมาก็ ทำค้าขายกันซะส่วนใหญ่คนจีนเนี่ยนะพอมาถึงวันนี้ เมืองไทย คนก็ย้ายถิ่นฐานกันไปมาแต่คนจีนก็กระจายตัวกันมาอยู่ทั่วโลกดังนั้นเทศกาลนี้ กลายเป็นเทศกาลใหญ่ ของโลกนั่นแหละแล้วคนก็อวยพรกันเมื่อกี้หลวงพี่ก็อวยพรไปแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตามสไตล์ของคนจีนก็ว่ากันไปแบบนี้เนี่ยนะ ทั้งหมดก็คือการเปลี่ยนไปของเวลา เปลี่ยนกาล เปลี่ยนฤดูแต่จริงๆโลกที่มันหมุนไปในทุกๆวัน มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนไปตามเวลา มันเปลี่ยนไปตามกรรม ของพวกเราเนี่ยแหละซึ่งกรรมมันก็ล้วนอาศัยธรรม ธรรมอยู่สามตัวทำดี ทำไม่ดีทำกลางๆที่จะต้องมาเลี้ยงชีวิตกันไปแบบนี้เนี่ยนะ พระพุทธศาสนาสอนไว้ธรรมทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งดี ทั้งไม่ดีทั้งที่อยู่กลางๆทั้งหมดเกิดแต่เหตุ ความคิดแรก ทิฏฐิความเห็นของเราเป็นยังไงแล้วก็ทำอย่างเช่นช่วงนี้ตรุษจีนเป็นความคิดในการอวยพร นึกถึง คนที่มีพระคุณกับเราแบบนี้เนี่ยนะตรงนั้นแหละมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งแสดงความเคารพ แสดงความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่เด่นสำหรับคนจีนแล้วก็ เป็นคุณธรรมที่เด่นสำหรับคนในภูมิภาคเอเชียจะเป็นลักษณะแบบนี้มีความเคารพ มีความกตัญญูสูงเนี่ยนะดังนั้นตอนนี้ คน ค่อนโลก ปรารถนาหวังโชคหวังลาภที่จะได้เจอกันตอนนี้ตามศาลเจ้าตามวัดจีนโอ้เพียบเลยนะคนก็จะมาแบบ ทำบุญกันเยอะวัดพระธรรมกายก็มากันไม่น้อยเพราะว่าวันนี้เป็นวันดี วันตรุษจีนเป็นวันพระด้วยเนี่ยนะเราถือฤกษ์วันพระด้วยแล้วก็ คนไทยเชื้อสายจีนที่ยังมีการเคารพ ประเพณีของบรรพบุรุษอยู่ที่ทำกันมาแบบนี้เพื่อแสดงความเคารพก็ เข้าใจกัน นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมา แต่เหตุทั้งหมดในเชิงของพระพุทธศาสนาเกิดตั้งกรรมของเรานี่แหละ ถ้ากรรมเราทำมาดี ข้ามภพข้ามชาติและชาตินี้ทำต่อด้วยเนี่ยนะ มันก็จะทำให้สายบุญสายสมบัติมาเชื่อมกัน เชื่อมกันเมื่อไหร่โชคก็เกิดเมื่อนั้น อย่างที่บอกในตอนต้นรายการว่าแต่ ไม่ใช่ทุกคน ถ้าใจใสไม่พอ หรือว่าบุญเก่าไม่พอ หรือบุญใหม่ไม่ได้ทำ ของพวกนี้ก็ไม่เกิด แม้ว่าจะไป ไหว้อย่างที่คนอื่นไหว้เนี่ย มันไม่เกิดใจต้องไปด้วย ใจที่อยากจะทำความดีและนึกถึงคุณความดี แล้วก็ไปช่วยเหลือผู้อื่นกันต่อแบบนี้เนี่ยนะ ไม่มีโชคที่มันจะเกิดขึ้นมาตามอย่างที่หวังกันอยู่ แต่ที่เกิดขึ้นมาเพราะคุณธรรม เพราะบุญ เพราะ การเนี่ยแหละ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ให้ทาน นี่คือเป็นส่วนที่ว่าให้กันเยอะเลยในช่วงนี้ จำแนกแจกจ่ายของนู่นนั่นนี่กันเนี่ยแหละ ลึกๆนึกถึงคุณความดีต่างๆด้วยนี่คือการขวนขวาย ในกิจที่ชอบ เป็นทางมาแห่งบุญ ก็ให้เราเข้าใจโดยหลักการก็เป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นเนี่ย ฤดูเปลี่ยน วัฏจักรชีวิตมันก็เปลี่ยน มันคือการหมุน เรามองกลไกตรงนี้เรื่องเกิดขึ้น เราก็มองสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็เลือกเอามาใส่ใจเราจะได้รู้เนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ตรุษจีนฤดูกาลมันหมุน หนาวเข้าใบไม้ผลิดาวหมุนนักษัตรหมุนเนี่ยนะ เป็นปีม้าว่าเป็นม้า ปีนี้เป็นม้า หยางมั้ง ม้าหยางห้ามใส่สีแดง ปีนี้เขาจะใส่สีอื่นกัน ใส่สีขาว ใส่สีทองอะไรประมาณนี้ นี่คือความเชื่อ ว่าใส่แบบนี้แล้วจะดี มันร้อนก็ต้องมาเย็น เนี่ยมันมีคู่ขั้วตรงข้ามอยู่ แต่จริงๆมันไม่ใช่แค่สองขั้ว มันมีสามตามที่บอกนั่นแหละ มันมีกุศล มีอกุศล แล้วก็มีตรงกลาง เราเองก็ต้องมอง ของพวกนี้ให้ออกด้วยในเชิงของบุญของธรรม ของคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ ดังนั้นวัฏจักรมันหมุนกันอยู่แบบนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ในสังสารวัฏนี่แหละ ที่เราอยู่เนี่ย หาเบื้องต้น เบื้องกลาง และเบื้องปลายยังไม่ได้ในตอนนี้ คือมันยาวนาน มันไปกันอีกยาวนาน เพราะว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้นี่มันนานแค่ไหนนี่ก็ไม่ทราบ และแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกมันหาที่สุดไม่ได้ คือมันยาวนานมาก เปรียบเทียบแบบนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องคิด เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องอจินไตยที่ว่าเนี่ยนะ จะได้ไม่ต้องคิด แล้วก็ใส่ใจอยู่กับขณะตรงนี้ สั่งสมบุญสร้างบารมีวัฏจักรมันก็หมุนกันไปแบบนี้นี่แหละ ดังนั้น วันนี้ที่บอกเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ มันไม่ใช่การเริ่มต้น เราเริ่มมาหลายภพหลายชาติจงนับไม่ถ้วนนี่แหละ เราแค่ว่ากำลังหมุนต่อไป มันเป็นวัฏจักรก็ถูกต้อง มันเป็นวัฏฏะคือมันจะต้องหมุนต่อ เราจะต้องทำต่อ แต่วันนี้ ด้วยประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีน เราจะหมุนด้วยทางที่ดี เราจะนึกถึงคุณงามความดีกันในวันนี้ ดังนั้นก็คือมันก็จะได้บุญในส่วนนี้แหละ มันก็เลยเชื่อม สายบุญ สายสมบัติดั้งเดิม แล้วก็ด้วยความเคารพกตัญญูด้วยความขวนขวายในกิจที่ชอบ มันก็เลยดึงทำให้เกิดโชคทำให้เกิดลาภ ได้ว่าโดยหลักการนะนะ แต่ว่า ในปัจจุบันนี้ก็ต้องทำเสริมรับด้วย แต่ไม่ใช่ว่าแค่ฮวงจุ้ยหรืออะไรตามที่เขามองกันเรามองในแง่ของการปฏิบัติตัว ในเรื่องของธรรมที่ว่าสืบต่อสมมุติเป็นตระกูลเรา มีคุณธรรมอะไรเด่นๆในตระกูลเราก็สืบสานคุณธรรมนั้นต่อ มีลูกมีหลานมาปีนี้เขาก็ต้องแจกเนี่ยนะเขาเรียกอั่งเปาแตะเอียอะไรเงี้ยทองแดงให้ไปเด็กๆก็จะชอบช่วงนี้โอ้โหหลวงพี่รอเลยนะตอนเด็กๆเนี่ยได้ตังค์ ปีหนึ่งได้ร้อยสองร้อยบาทโอ้ดีใจตายตอนเด็กๆนี่ก็คือที่มันได้ ในช่วงตรุษจีนเป็นช่วงเทศกาลที่เรานึกขอบคุณคนนู้นคนนั้นคนนี้นั่นแหละคือการให้ทานนึกออกไหมถ้าเราให้กับลูกหลานของเราที่เขามีบุญมาเกิดมันก็เวียนมันก็อยู่แบบเนี้ยแล้วก็ ลูกหลานก็ไหว้คนแก่ขอบคุณคุณธรรมบุญเท่านั้นแหละที่เกิดขึ้นในวงจรนี้ ดังนั้นสุขโชคมาแน่นอน ตามที่บอกไปแต่จะให้มาแบบแรงๆมาแบบเต็มๆเนี่ยนะก็ต้องดึงใจให้เรากลับมาไว้ในที่ที่มันสามารถจะรับ ไม้ต่อจากตอนเนี้ยดึงของในอดีตมาแล้วก็ส่งต่อไปในอนาคตที่มัน ค่อนข้างจะดีนี่แหละดังนั้นทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับตัวของเราบางคนก็ไหว้เจ้า ทำตามประเพณีทุกอย่างนั่นแหละไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโชค บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีขึ้นอยู่กับขั้นตอนที่พี่ว่าเมื่อกี้ว่า ใจมันใสพอไหม เชื่อมได้ไหมกับของเก่าถ้าเชื่อมได้ใสพอรับรองได้เลยมีโชคมีลาภแน่นอน แต่ถ้าเชื่อมไม่ได้ ใสไม่พอมันก็ติดมันก็ค้างอยู่แบบนี้เนี่ยนะดังนั้นฤดูการเปลี่ยนคนก็หวังว่าเรื่องราวต่างๆมันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ถ้าทำในใจ ไม่ เปลี่ยน นี่ก็คือแง่คิดที่หลวงพี่เห็นเนี่ยนะเราอยากให้พวกเราได้มองไปตรงนี้นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยการเวลามันเปลี่ยนโชคจะมีหรือไม่มีเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าทำในใจของเรามันไหลไปในทางไหน ถ้ามันไหลไปในทางดีเป็นประจำความคุ้นชินของใจมันไหลไปในทางกุศลเป็นประจำมันจะทำให้ใจของเราใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น ดึงโชคดึงลาภมามากขึ้นมากขึ้นรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะ เดินทางไปที่ไหนหยิบจับอะไรก็รวยกันไปหมดนั่นแหละนั่นก็คือบุญ ก็อยากให้พวกเรามองขั้นตอนตรงนี้ลูกหลานจีนมองตรงนี้ออกเนี่ยนะทำบุญ จะได้รวยกันหนักๆเลยขอให้รวยกันจริงๆนะเพราะว่าจะได้มาทำบุญกัน สี่หมื่น วัดนี่รออยู่เนี่ยนะดังนั้น ใครรวยเมื่อไหร่มาทำบุญกันให้เต็มที่นั่นแหละดังนั้นทำสามอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในใจเราต้องทำไว้ หาวัฏจักรแรงหมุนเนี่ยให้มันหมุนมาเข้าทางเรา โดยเฉพาะในเรื่องของกุศลธรรม ช่วงนี้มันเป็นเรื่องของทาน มันเป็นเรื่องของความเคารพ มันเรื่องของการให้เปลี่ยนปีมันเป็นเรื่องของการให้อภัยด้วยเนี่ยนะเริ่มต้นปีใหม่แล้วเขาจะบอกแบบเนี้ย อะไรที่มันผ่านๆไปก็เริ่มต้นกันใหม่ลุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนี่ก็คือการเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้คือเหวี่ยงไปในทางที่มันเป็นกุศลธรรม มีการให้อภัย มีความเมตตา มีความกตัญญูเนี่ยนะนี่คือสิ่งที่มันเป็นคุณธรรมที่เกิดขึ้นทั้งนั้นแหละในช่วงเนี้ย สองสามวันนี่แหละ ดังนั้นก็เอาบุญให้เต็มที่เนาะคนไทยเชื้อสายจีนอย่างเช่นเนี่ยแหละหลวงพี่เป็นคนหนึ่งอยู่ในตรงนี้ดังนั้นเนี่ยกุศลทั้งหลายที่เราทำอยู่ในวันนี้เช่นมานั่งฟังธรรมอยู่ นำสุขมาให้พวกเราล้วนๆเลยนี่แหละดังนั้นเนี่ย กงล้อชีวิตของเรา โดยเฉพาะสิ่งที่ขับเคลื่อน ด้วยพลังแห่งกุศลเนี่ยมันช่วยยกระดับใจเรา ให้สูงขึ้นสูงขึ้นโชคลาภมันก็จะมาตามนี้แหละดังนั้นแรงหมุน แห่งพลังงานในความสุขหรือว่ากุศลธรรมเนี่ยจะยกระดับใจเรามันจะหมุนชีวิตเราไปสู่ความเจริญ นี่คือกุศลธรรมเนี่ยนะคุณธรรมในช่วงตรุษจีนมันจะทำให้ลูกหลานนี่แหละ แรงหมุนจะทำให้ลูกหลานนำไปสู่ความเจริญเพราะคุณธรรมในเบื้องต้นที่กล่าวไว้นั้นลูกหลานจีนทำกัน ในช่วงนี้ก็เลยจะทำให้ชีวิตเจริญ ตามหลักการตามนี้ส่วนอกุศลธรรมอันนี้ทิ้งไปของเก่าเนี่ยนะ อย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรกับมันส่วนธรรมที่มันเป็นกลางๆเป็นเรื่องที่เราต้องลงมือทำ ในทุกๆวันซึ่งมันจะเอื้ออยู่กับกุศลธรรมด้วย ตรงนี้เราเองก็ต้องใส่ใจเนี่ยนะไม่ว่าสถานการณ์โลกมันจะเป็นยังไงในตอนนี้สนใจกับกุศลธรรมที่กำลังจะเกิดเนี่ยนะมาฆบูชา วันคุ้มครองโลกที่จะ เกิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะเหตุการณ์ที่เราอาจจะมองว่ามันแย่มันไม่ใช่แย่เฉพาะเรามันแย่กันทั้งหมดนั่นแหละ นี่ก็คือโลกมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นมองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปแล้วก็ใส่ใจกับ ความมีส่วนร่วม กับการที่กำลังจะทำให้พระพุทธศาสนานี้เจริญ ถ้าเป็นลูกหลานจีนเริ่มต้นที่วันนี้นั่นแหละเรียกโชคเรียกลาภมา แล้วก็ เกิดมีเนี่ยนะค้าขายอะไรแบบเนี้ย มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้อะไรเงี้ยก็ แสดงว่าบุญเก่าเข้ามาเชื่อมเราก็ต้องทำบุญใหม่เพิ่มต่อเท่านั้นเองนี่เป็นสัญญาณที่ลูกหลานจีนทั้งหลายจำเป็นจะต้อง มองเนี่ยนะเพราะจิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพอมันเกิดดึงดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามามันจะดึงโชคดึงลาภเข้ามาเนี่ยเมื่อไหร่เห็นกลไกตรงนี้ มันเป็นตัวบอกว่าเราต้องทำบุญเพิ่ม ไม่ใช่ว่ามันฉลองหรือพาไปกินอะไรแค่นี้ฉลองก็ต้องฉลองอะนะมันต้องทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ต้องทำบุญเพิ่มด้วยเพื่อให้บุญต่อบุญ สมบัติต่อสมบัตินี่มันเป็นมุมมองที่ต้องมองในช่วงนี้เนี่ยนะดังนั้นถ้าเราเข้าใจทำเราจะรู้เราจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนเป็นช่วงที่เรามองถึงความมีโชคความมีลาภอันอิงอยู่กับคุณธรรมกุศลที่เกิดขึ้นในตรงนี้เนี่ยนะแม้วัฒนธรรมจะสอนให้มองเรื่องฮวงจุ้ยมองในเรื่องโชคเรื่องลาภในเรื่องของการไหว้ บรรพบุรุษหรือสิ่งที่เราเคารพทั้งหลายนี่แหละศาลเจ้าทั้งหลายที่อะไรที่ไปกันไปทั้งหมดนั่นคือมองที่ตัวคุณธรรม ตรงนั้นแหละและสมมุติคุณธรรมเราเชื่อมอยู่กับเทพที่ไปไหว้อยู่ตรงนั้นนะมีไม่มี อ่า เทวดาที่เขาอยู่บนพื้นเนี่ยมี มีเสร็จบันดาลโชคบันดาลลาภได้ไหมมี แล้วเราเองจะรู้ได้ไงว่าองค์ไหนจะมาบันดาลโชคบันดาลลาภให้เราไม่รู้ มันอยู่ตรงที่ว่าเขาเคยได้ทำบุญร่วมกับเราไหม สมมุติเขาเคยทำบุญร่วมกับเราเมื่อหลายภพหลายชาติอสงไขยที่แล้วอะไรเงี้ยเนี่ยนะ แล้วมาเจอกันเขายังไม่ไปเกิดเขาเป็นเทวดาอยู่ที่เนี่ยอายุยืนเนี่ยนะอยู่ปุ๊บ แล้วเราเองมา ไหว้เขาที่ศาลเจ้านี่ปุ๊บเขาเห็น อะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะเชื่อมสายบุญต่อเราถ้าเกิดเคยทำบุญมาด้วยกันเช่นว่าเคยใส่บาตรพระ อรหันต์ด้วยกันพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็ให้โชคให้ลาภขึ้นมาได้ก็เป็นไปได้ตามที่คนไม่ขอกันนั่นแหละแต่ว่า หลักการของเราเองผู้ที่ศึกษาธรรมะในพระไตรปิฎกก็มองว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีไหมมี ตามที่บอกโชคลาภมีไหมมีเทพจะคอยบันดาลให้เกิดสุขเกิดอะไรต่างๆมีไหมตามที่คนจีนไปไหว้กันในช่วงนี้มีนี่คือเรื่องที่มันมีอยู่จริงๆตามที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านเล่าอยู่เป็นประจำนั่นแหละในอนุบาลฝันในฝันวิทยาแต่หลักการที่พระพุทธเจ้าท่านให้เราไว้ ก็คือให้เราสนใจพึ่งอยู่ที่ตัวเรา พึ่งบุญพึ่งกุศลธรรมที่มันอยู่ในใจเราแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปนั่นแหละให้รู้ว่าโชคลาภทั้งหลายที่เราหวังแล้วก็อยากจะให้เป็นเนี่ยนะ ล้วนเกิดจากเหตุ ที่ใครทำเราเองได้ทำ แม้เทพจะบันดาลมาให้เราก็ต้องมีสายบุญเชื่อมกันกับเทพองค์นั้นก่อน ที่เขาเคยทำ ไว้ในตอนไหนเนี่ยนะก็ไม่ทราบนั่นแหละมันถึงจะเชื่อมสายสมบัติ มีโชคมีลาภอะไรมาให้เราได้นี่ก็คือสิ่งที่วันนี้อยากให้มองกันไปแบบนี้เนี่ยนะเพราะสัตว์ทั้งหลายล้วนมีกรรม เป็นของตัวเราเองนั้นคิดพูดทำ ถ้าเราอยากให้ชีวิตเปลี่ยนความคิดคำพูดการกระทำต้องเปลี่ยน ถ้าความคิดคำพูดการกระทำเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม แม้จะเป็นปีใหม่แม้จะไปไหว้เจ้ามาแล้วไหว้บรรพบุรุษมาแล้วจุดประทัดกันไม่รู้กี่แผงเนี่ยนะ มันก็เหมือนเดิม นี่ก็คือสิ่งที่ถ้าเราไม่เปลี่ยน ความคิดคำพูดการกระทำชีวิตไม่มีทางเปลี่ยนเลยดังนั้นเนี่ย โชคที่มันเกิดขึ้นล้วนขึ้นอยู่กับกรรม เป็นวิบากหรือว่าผลเดิมที่เราได้เคยทำมากันไปแบบนั้นนั่นแหละดังนั้นช่วงนี้เขาบอกทำความสะอาดบ้าน โชคลาภจะได้เข้ามานี่คือสิ่งที่ ที่บ้านสอนมาอย่างเงี้ยนะก็ทำความสะอาดกันเลยเพื่อดึงโชคดึงลาภมาแต่จริงๆก็คือบุญของเรานี่แหละที่ดูแลใส่ใจนึกถึงคุณค่าของบรรพบุรุษก็จะดึงโชคดึงลาภมาจริงๆได้ตามอย่างที่เขาพูดนั่นแหละเขาพูดเรื่องจริง และการทำความสะอาดอะไรใช่ไหม ยู จี ไฟว์ นี่แหละบ้านน่าอยู่คนน่าอยู่ยังไงโชคลาภเข้ามาแล้วทำความสะอาดร้านร้านค้าดูอะไรมันน่ามองมีสะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยมันก็ ลูกค้าก็แฮปปี้อย่างนี้แหละนี่คือหยาบกับละเอียดมันต้องตรงกันไปแบบนี้นั่นแหละไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงเทคโนโลยีมาถึงวันนี้แต่คุณธรรมประเพณีดั้งเดิมที่ส่งต่อมามันยังอยู่ สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีเราสืบต่อแล้วก็เดินกันไปแบบนี้ หลายอย่างที่เป็นรุ่นหลังมาเขาไม่รับก็ปรับกันไปตามยุคเนี่ยนะอย่างบ้านของพี่ก็ปรับกัน ชุดที่ว่าเป็นรุ่นเก่าๆโชคดีว่าเจอคนรุ่นเก่าที่หัวค่อนข้างสมัยใหม่ อะไรปรับได้ปรับนัดเจอกันไม่จำเป็นจะต้องไปเชงเม้งอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่เขายกขึ้นมาเห็นแล้วก็เออเราโชคดี ที่ได้มาอยู่ในครอบครัวที่ชี้ให้เราเห็นอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผล ทำให้เราเองนั้นมีความรู้ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งดังนั้นประเพณีอะไรต่างๆที่มีไม่ว่าจะเป็นพื้นไหนไม่ว่าไปเป็นของชาติไหนที่มาที่ไปวัฒนธรรมเนี่ยมันมีความดีมันมีความพัฒนาอยู่ในนั้น อยู่ตรงที่ว่าเราจะมองคุณธรรม ในเรื่องนั้นๆในสถานการณ์นั้นๆใน ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ออกหรือเปล่าถ้าเรามองออกเนี่ยสบาย ดังนั้นนี่แหละ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิถีชีวิตทำความดีให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยรับรองเลยโชคลาภตามมาแน่นอนเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาใส่เสื้อแดงกันแต่ปีนี้ ปีม้ายางเขาไม่ใส่เสื้อแดงเนี่ยนะก็ใส่กันปีละครั้ง อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนแต่การที่ว่าทำใจของเรานั้นเป็นตัวที่ดึงโชคดึงลาภเราทำได้ทุกวัน ก็ทำแบบนั้นดึงโชคก็ต้องทำด้วยตัวเราเองตามวิธีมองโลกที่มันหมุนไปแบบผู้มีปัญญา มองแบบลูกศิษย์ลูกหาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งวันนี้วันพระตรงจังหวะพอดีเลยเนี่ยนะหมู่ญาติ บรรพบุรุษเขารอคอยดังนั้นโอกาสสูงมากที่ปีนี้เราจะมีโชคกันเยอะเลยดีไหมเอ่ยใครอยากมีโชคบ้างก็พิมพ์เก้ามารัวๆหน่อยแล้วกันนะเนาะ ดังนั้นวัฏจักรที่หมุนไปมองไตรลักษณ์ไปด้วยยังไงมันก็เปลี่ยน ถ้ารู้สึกว่าปีที่แล้วมันแย่ ปีนี้มันจะดีก็ได้ไม่แน่หรอกมันเปลี่ยนได้นี่คือวัฏจักรของ ไตรลักษณ์นั่นแหละดังนั้นมองกุศลเป็นฐานหลักเนี่ยนะอย่าไปกังวลกับ อดีตที่มัน มันทำอะไรไม่ได้หรือว่าอย่าไปกังวลมากกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเช่นเดียวกัน สร้าง ตอนนี้นั่นแหละรักษาใจของเราให้ดีให้นิ่งให้สงบให้สว่างให้มากเนี่ยนะ ฤดูการเปลี่ยนแปลง โลกเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ใจเราอยู่ที่ศูนย์กลางกาย เราจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเลยนั่นแหละเพราะเราใช้ชีวิตด้วยสติ เรามีปัญญาในการที่จะเดินต่อไปข้างหน้าไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจ เราเป็นผู้ออกแบบอนาคตของเราเอง แต่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละนึกถึงบรรพบุรุษนึกถึงคุณงามความดีอะไรที่เคยทำไว้เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็ต้องทำกันไปแบบนี้เนี่ยนะดังนั้นเนี่ย ใน การใช้ชีวิตของพวกเราเลือก ทิศทางเดิมของทิศทางเดินของตัวเราให้ดี ให้กุศลธรรมนำทางเราเดิน มีบรรพบุรุษ เป็นผู้ที่แสดงให้ดูว่าคนไหนอย่างคนจีนเนี่ยเขาสอนเรื่องขยันขันแข็งความ กตัญญูกตเวทีเงี้ยนะได้สอนได้อะไรกันมาแบบนี้แหละกินข้าวพร้อมกันของที่บ้านที่ครอบครัวเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะไปที่บ้านหลังไหนกินข้าวพร้อมกันหมด เป็นอันหนึ่ง เป็นอันเดียว เป็นทีม เป็นหมู่ เป็นคณะวัดพระธรรมกายก็มีหมู่มีคณะตรงนี้แหละ วัฏจักรมันก็หมุนไปแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะหยุด วัฏจักรให้มันไม่หมุนได้ โลกมันก็หมุนไป เราก็แก่ขึ้นไป ตัวเหนียนอย่างที่ว่ามันเป็นตัวเตือนว่าใกล้ความตายเข้าไปอีกวันหนึ่ง แม้จะเป็นช่วงเทศกาลในการเฉลิมฉลอง แต่เราเองเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องไม่ประมาทในใช้ชีวิต ตัวเหนียนที่ต้องใช้ไฟใช้สีแดง จุดประทัดไล่เนี่ย เป็นตัวเตือนว่าเราแก่ขึ้นไปอีกปีหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นแถวบ้านของพี่ก็สงกรานต์เขาเรียกสังขารล่อง มันก็เลยไปอีกหนึ่งปี นี่คือสิ่งที่เราเองต้องเสาะแสวงหาบุญ เข้ามาใส่ตัวเนี่ยนะ เราไม่สามารถที่จะหมุน หรือว่าจะหยุดโลกได้นี่แหละ แต่ว่าเราสามารถจะเดินไปในทิศทางที่มันหมุนไปในทางที่มันถูกได้ เดินตามไปในเส้นทางที่โอเค ถ้าหมุนไปตามโลภโกรธหลงมันไปทางหนึ่ง หมุนไปตามทานศีลภาวนา ไปทางหนึ่ง เรารู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องเดินอยู่ในเส้นทางไหนเนี่ยนะ ก็คือต้องดึงใจเข้าไปสู่กลาง เดินเข้าไปสู่แหล่งแห่งกุศลธรรม แล้วก็อยู่ในทางของกุศลกรรม คือการกระทำที่ดีทั้งความคิด คำพูดแล้วก็การกระทำ เมื่อเดินอยู่ในเส้นทางนั้นแล้ว ยิ่งเดินยิ่งใสยิ่งใสยิ่งสว่างยิ่งสว่างยิ่งนิ่ง สงบ ดึงโชคดึงลาภเข้ามาเนี่ยนะ เมื่อเข้าใจกลไกตรงนี้ไม่ว่าจะปีไหนรับรองได้เลย เป็นปีแห่งมหาโชคมหาลาภของพวกเราทุกคน ทุกปี และจะไม่หวั่นไหวเลยกับสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่าง ขอให้ปีนี้ปีมาทองคำเนี่ยให้ร่ำให้รวยกันทุกคนมาเร็วมาแรงเนี่ยนะ สมบัติต่างๆที่ กำลังจะมาหาเราแล้วก็อยู่ในบุญดึงใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายให้มากที่สุด เพื่อเกิดมหาโชคมหาลาภ ดังนั้นก็อวยพรปีใหม่จีนกันให้กับลูกหลานจีนรวมถึงลูกหลานไทยลูกหลานใครก็ตามแต่ในตอนนี้ที่รับฟังรายการนี้อยู่ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีสุขขอให้มีโชคด้วยบุญกุศลทุกๆอย่างที่เราตั้งใจทำมาอย่างดีแล้วขอบคุณจริงๆที่นั่งมาอยู่กับหลวงพี่ในวันนี้ปีใหม่จีนปีมาทองคำกันเนี่ยนะตั้งใจรับพรกันเนาะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่พวกเราเองนั้นมีคุณธรรมมีความขนขวายมีความเคารพมีความกตัญญูมีศีลมีธรรมเป็นปกติให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนากันจนกลายเป็นนิสัยตามเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมทั้งบรรพบุรุษในอดีตได้ปลูกฝังมาจนถึงวันนี้ ก็ขอให้ด้วยคุณธรรมทั้งหลายความดีงามทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของทุกท่าน ส่งผลให้ทุกคนจะมีแต่ความสุขต้องมีแต่ความเจริญ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยบุญให้มาบังเกิดกับตัวเรามากๆให้มีมหาโชคมหาลาภไปในทุกๆทางที่เราได้เดินไปเนี่ยนะไม่ว่าจะไปใกล้หรือไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ รวมทั้งขอให้เป็นปีที่ดีมีสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้อำนวยโชคอำนวยพรพวกเรา ด้วยสายบุญที่ได้เคยทำไว้นับย้อนกลับไปนับภพนับชาติไม่ถ้วน ตราบใดยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งนี้ให้ได้เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลมองกลไกต่างๆที่เกิดขึ้น ตามวัฏจักรไตรวัฏนี้ให้พวกเราได้รู้ได้เห็นชัดได้รู้ชัด แล้วก็ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่คุณยายอย่างใกล้ชิดไปทุกภพทุกชาติให้เกิดอยู่ในครอบครัวมหาเศรษฐีครอบครัวตัวอย่างของโลกไปทุกชาติรวมทั้ง เมื่อไหร่ที่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบรรลุขอให้บรรลุธรรมเหล่านั้นได้โดยง่ายเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยเร็วพลันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่ทำไว้ดีแล้วเนาะวันนี้ตรุษจีนวันนี้วันพระหมู่ญาติบรรพบุรุษของเรารอคอยพวกเราอยู่น้อมถวายส่งบุญให้กับเขาเหล่านั้นรวมทั้งบูชาธรรมครูบาอาจารย์ของพวกเราด้วยขอทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอสุขสดชื่น ตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ แล้วก็นะปีนี้ปีที่ดีมีโชคมีลาภพบกันวันพรุ่งนี้ สองทุ่ม เวลาเมืองไทยโดยประมาณสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร